ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝัน Season 1และช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอย คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ทำการคัดเลือกออดิชั่นนะฮะนักสู้ฝันทั่วประเทศตอนนี้เหลืออยู่ 12 ท่าน และ 12 ท่านนี้ได้แสดงความสามารถของเขาบนเวทีแห่งนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพวกเขาคือตัวจริง และพวกเขานี่แหละครับที่จะมีสิทธิ์ชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาท วันนี้ตัวจริงกับตัวจริงจะมาเจอกันเขาใช้ความสามารถและความฝันของพวกเขามาห้ำหั่นกันบนเวทีแห่งนี้และสำหรับนะฮะนักสู้ฝันที่ชนะประจำสัปดาห์เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนจะมอบเงินสมทบให้อีก 10,000 บาท วันนี้จะตื่นเต้นพิเศษเลยแน่นอนและผู้ตัดสินนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนคณะกรรมการที่น่ารักของผมนั่นเองท่านแรกครับดีเจเจ๊แหม่มพี่เป็กกี้คุณเกรซ กาญจน์เกล้าพี่ปาน ธนพรและพี่ปั๋ง ประกาศิตครับสวัสดีครับ วันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะฮะเดี๋ยวถามพี่ปานดีกว่าเกณฑ์การตัดสินจะแตกต่างจากเดิมไหมครับ
ต้องแตกต่างคือเข้มข้นขึ้นอ่ะเพราะว่าเราเลือกจากรอบแรกมาแล้วพอเก่งอยู่กับเก่งเนี่ยเราก็ต้องหาสิ่งที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดจริงๆอะค่ะ
ครับ และก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับวันนี้มาประกาศผู้โชคดีคำคมคนสู้ฝันกันก่อนเลยนะครับโดยแลคตาซอยนะฮะสำหรับผู้ที่เขียนเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับคือคุณชนัดดาปรีชาวิภาสนะครับจากกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเขียนเข้ามาว่า เมื่อยามท้อท้อได้แต่อย่าถอยให้นึกถึงคนคอยอยู่ข้างหลังเป็นแรงสู้แรงใจเติมกำลังทำตามฝันสมดังที่ตั้งใจนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ เอาละ ผมว่าคุณผู้ชมนี่อาจจะลืมไปบ้างแล้วนะครับว่า 12 คนนี้ความสามารถของเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาทบทวนด้วย VTR นี้ชมเลยครับ
การต่อสู้ด้วยเสียงเพลงเดินทางมาถึงรอบ 12 คนสุดท้ายแล้ว และนี่คือชมหน้าผู้ที่ชนะจากการต่อสู้กับผู้แข่งขันทั่วประเทศ คุณเจน
หลวงพ่อ เจ้าค่ะ
คุณหนึ่ง
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม
คุณต๊อกแต๊ก
ทุกสัมผัสแสดงให้ดูเหมือนรู้สึกลีลาเสน่หา เราร้อน
คุณนิ้งหน่อง
คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด
คุณลูกปัด
อีแก้วปิ้งกา
คุณอิด
อยากจะพบกับเธออีกครั้งหนึ่งอยากจะเสียงอีกสักนาที
คุณไข่มุก
อยากมาแรงเราสรุปว่ารักยังไม่ต้องการให้ด่วนรีบร้อน
คุณแบงค์
โอมจะเป่าคาถามหา รวยดลหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์
คุณแนน
เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ
คุณตูน
ทั้งหัวใจของมามันมี แค่หนเดียว
คุณอาร์ตี้
ที่จะเห็นแค่บนมันเข้าตา
คุณเอฟ
ลา ก่อนลาแล้วการดา
และในรอบนี้คณะกรรมการได้ทำการจับคู่ผู้แข่งขันที่สมน้ำสมเนื้อทั้งพลังเสียงและลีลาออกเป็น 6 คู่ใครจะได้แข่งขันกับใครเราไปพบกับพวกเขาทั้ง 12 คนกันเลยครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำโซดาตราลีโอ และนี่คือโฉมหน้าของนักสู้ฝันทั้ง 12 ท่านของเรา โดยปกติแล้วในการแข่งขันของเรานั้นจะต้องคัดเลือกหาเสียงตั้งต้นและเสียงท้าชิงแต่ในค่ำคืนนี้ไม่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นครับผู้ที่จะมีสิทธิ์คัดเลือกนะครับคือคณะกรรมการของเรานั้นจะเป็นคนเลือกเองครับว่าใครควรเจอกับใคร
แต่ละคู่เนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะสมมากๆและเราทั้งหมดทั้ง5คนก็เล็งเห็นเหมือนกันครับ
คู่แรกที่ควรจะต้องเจอกันสำหรับพี่ปังคือใครครับ
คู่นี้ ผมปลื้มทั้งคู่เลยแล้วคนแรกที่ผมเลือกนั่นก็คือลูกกรอกขนองของเราน้องหนึ่งครับผม
คุณหนึ่งครับ แล้วคนที่จะได้มาแพดเดิลเจอกับคุณหนึ่งคือใครครับ
เป็นใครไม่ได้นอกจากนิ้งหน่องครับผม
นิ้งหน่อง
คู่โหดโชว์พลังเสียง
ทั้งสองคนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่ปังปลื้มเลย นี่แหละเป็นธรรมชาติทั้งคู่ชัดเจนมีความสามารถดูแล้วเป็นคู่ที่เหมาะสมจริงๆ
คู่ต่อไปสำหรับพี่ปานคือ ใครครับ
พี่อยากให้ เจนกับเอฟค่ะ
เจนกับเอฟครับ
คู่เสียงหวานกระชากใจ
เจนเนี่ยมาต้นทางเลยนะคนแรกของเรา
ครับ
เอฟนี่เกือบสุดท้ายเหมือนกัน แต่ว่ามีความรู้สึกว่าคู่นี้เห็นไหมคะเวลาเขายืนด้วยกันหรืออะไรเรารู้สึกว่าเคมีเขาเข้ากันได้
อุ้ย
ต่อไปเนี่ยนะคะสมมุตินะ
อะไรนะคะ
จบแล้วแต่งงานกันเลยค่ะ
สาธุ คือเจนเป็นสาวที่เสียงหวานแล้วก็พี่คิดว่าเขาร้องเพลงได้หลายแบบอะค่ะนะคะตอนมาก็จะเป็นลูกทุ่งหัวใจถวายวัดเนาะ ส่วนเอฟเนี่ยก็จะมาในแนวลูกกรุงซึ่งจริงๆแล้วมันจะค่อนข้างคนละแบบลูกกรุงกับลูกทุ่ง แต่ว่าส่วนผสมของสองคนนี้มันสามารถที่จะมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้แล้วพี่คิดว่าถึงจบซีซั่นไปแล้วนะ คู่นี้ร้องเพลงคู่กันได้นะในชีวิตจริงนะ ลองไป match กันดูสามารถจริงๆค่ะ
คู่ต่อไปสำหรับคุณเกรซที่อยากจะให้เจอกันนั่นคือใครครับ
คุณอิดกับคุณอาร์ตี้ค่ะ
คุณอิดกับคุณอาร์ตี้ครับ
คู่เชี่ยวชั่วโมงบินสูง
คู่นี้ทรงพลังที่สุดค่ะ เราจำเป็นจะต้องจับคนที่มี skill ในการร้องแบบ เทพสองคนมาเจอกัน เพื่อเป็นกำไรให้กับคนดูนะคะ
โอ้ชอบคำนี้จัง
เชื่อเลยว่าคุณทั้งสองคนจะทำให้โชว์ในวันนั้นตอนที่คุณแข่งกันอ่ะ มันจะเป็นโชว์ที่ดีที่สุดมากๆเพราะว่าคุณคือที่สุดของที่สุดมาเจอกันค่ะ
สำหรับพี่เป็กกี้แล้วคู่ที่พี่เป็กกี้อยากให้เจอกันคือใครครับ
เป๊กเลือกไข่มุกให้เจอกับต๊อกแต๊กค่ะ
ไข่มุกกับต๊อกแต๊กครับ
คู่ล้นบ้าพลัง
ทำไมถึงอยากให้เจอกันอ่ะ
พี่ซีคะคู่นี้ไปเจอคู่อื่นไม่ได้หรอกค่ะ เขาต้องคู่กันเท่านั้นเพราะว่าสองคนนี้นะคะเปรียบได้เหมือนคู่ซ่าบ้าพลังไม่รู้ว่าต๊อกแต๊กไข่มุกใครจะอยู่ใครจะไปแต่ใจเป๊กอยากให้ไปทั้งสองคนละค่ะ อยากให้อยู่อยากให้อยู่
แน่นอนต่อไปเจ๊แหม่มครับ สำหรับเจ๊แหม่มอยากให้ใครเจอใครครับ
พี่แหม่มเลือกลูกปัดเจอกับน้องแนน
ลูกปัดกับน้องแนนครับ
คู่เพี้ยนอารมณ์ดี
มันเป็นคู่ที่พอฟัดพอเหวี่ยงแล้วมันคือกระดูกเบอร์เดียวกัน มันน่ารักมันดูแล้วแบบเพี้ยนได้ <laughs> อารมณ์ดีก็โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งคือรอบที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็ร้องเพลงลูกทุ่งแล้วร้องได้แบบว่า โดนใจอ่ะก็เลยอยากให้คู่นี้มาเจอกันพี่ว่าเขาต้องมีอะไรเด็ดๆมาฟาดใส่กันแน่ๆก็เลยเลือกคู่นี้ให้มาร้องเพลงคู่กัน
สองท่านสุดท้ายน้องตูนกับน้องแบงค์เชิญ
คู่ต่างวัยใจต่างแนว
คือต้องบอกว่าถึงจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างตูนเขาจะออกเป็นร็อกนะของแบงค์เขาจะลูกทุ่ง ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพลงสองสไตล์เนี่ยถ้ามาสู้กันจริงๆแล้วเนี่ย ใครจะนำเสนอได้ดีกว่ากัน
และแน่นอนนะครับน้องตูนกับน้องแบงค์เป็นคู่สุดท้าย และนี่คือโฉมหน้านะฮะของ 12 ท่านผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมครับเวทีแห่งนี้จะต้องเดือดแน่นอนแต่คู่แรกที่คุณผู้ชมจะได้ชมนะครับที่จะ battle กันในค่ำคืนนี้นั่นคือคู่ของน้องหนึ่งและน้องนิ่งนองครับ เอาละสองท่านนี้ผมบอกแล้วคุณผู้ชมว่าเดือดแน่นอนแต่จะเป็นอย่างไร ใครจะเป็นผู้เข้ารอบ 6 คนสุดท้ายช่วงหน้าต้องมาลุ้นกันต่อครับ